ดีมากเลยค่ะ สว่างไสวแจ่มไปหมดเลยทั้งถนนโน่นเลยค่ะ
ดีดีดีกว่าเก่าเยอะเลยอะค่ะ ก่อนนี้มืด แล้วรถก็วิ่ง ตรงนี้ทางมันจะแคบไง รถมันวิ่งแล้วมันชอบชนกันเยอะตรงเนี้ย
ลดอาชญากรรมเรื่องรถข้างทางที่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วก็มองดูมันคึกคื้นขึ้น
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชุมชนนะครับเทศบาลเมืองบ้านฉาง วันนี้ผมก็ มี ผู้นำชุมชนนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับมานะครับชี้แจงในการนำเสนอแผนในการทำการส่งเสริมนะครับการใช้หลอดประหยัดไฟ LED ของชุมชนย่อยที่ 25 นะครับชุมชนเทพจินดานะครับของเทศบาลเมืองบ้านฉางเราเป็นการนำเสนอแผนสู่ กองทุนรอบโรงไฟฟ้าบ้านฉางมาบตาพุตนะครับที่ทางผู้นำชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉาง ชุมชนย่อยที่ 25 ทำแผนไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ ผู้นำชุมชนนะครับที่ยื่นเสนอแผนในการทำโครงการในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็ นี่ก็เป็น ผู้ที่ทำแผนเป็นผู้นำชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉางชุมชนย่อยที่ 25 ใช่ไหมครับช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันกำไรจันสิงห์นะคะ เมื่อเดิมที่ทำแผนเนี่ย เราทำแผนอยู่ในนามของชุมชน10เทพจินดา ในการประชาคมครั้งที่แล้วที่ได้แผนกองทุนพัฒนา โรงไฟฟ้ามา ดิฉันเป็นตัวแทนในฐานะที่เป็นคพลต.หรือคณะกรรมการระดับตำบลรอบพื้นที่โรงไฟฟ้าเป็นตัวแทนในนั้นณตอนนั้น พี่ปานี เป็นประธานชุมชนอยู่ได้สนับสนุนให้เราเข้าไปอยู่ณตรงจุดนั้นนะคะ
ครับ
โครงการของกองทุนไฟฟ้าเนี่ยชุมชนเทพจินดามีทั้งหมด3โครงการ
ครับ
เริ่มแรก คือของเราผ่านการประชาคมนะคะ
ครับใช่ครับต้องผ่านประชาคม
ไม่เกี่ยวกับว่าผู้นำชุมชนหรือตัวของคณะกรรมการเนี่ย
ครับ หรือว่าความ ครับว่าจะใช้โครงการอะไรนะครับเพราะ
ไม่ใช่เป็นการประชาคมมา
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการประชาคมครับ
ค่ะเป็นการประชาคมมาโครงแรกของเรา คือที่ผ่านแล้วที่ทำสำเร็จแล้วก็คือโครงการส่งเสริมการใช้หลอดประหยัดไฟ
ครับ
นะคะโครงที่2ที่กำลังตามมาคือกล้องวงจรปิด
ครับ
CCTV ของเรานี่ 8จุดนะคะ
ครับผม ครับ
ก็ คงจะเร็วๆนี้ แล้วโครงที่3นี่เขาโทรตามอยู่ที่จะทำก็คือศูนย์ของชุมชน ศูนย์บริการชุมชนนี่ เดี๋ยวให้เลขาบอกหน่อยในรายละเอียดมีอะไรบ้างน่าสนใจและน่าติดตาม นี่เป็นเลขาของชุมชน
ครับสวัสดีครับเลขาชุมชนนะครับช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันกิตยายุติธรรมเป็นเลขาชุมชน25ก็มีโครงการ อะไรนะ
เป็นศูนย์การ
ศูนย์เรียนรู้แล้วก็มี
เปิดอบรม
เปิดอบรมเกี่ยวกับนวดแผนไทยแล้วก็มีอบรมเรื่องอะไรนะ
สุขภาพ
สุขภาพแล้วก็สอนพิเศษเด็ก
เป็นโครงที่น่าสนใจไหมโครง
ใช่นะ
ใช่ครับ
นี้น่าสนใจมากและได้ประโยชน์
ครับผม
คือทั้ง3โครงของเราเนี่ยเราจะทำให้ balance กันนะคะ
ก็คือโครงการที่เราได้ผ่านไปเมื่องบประมาณปี 2555
ของทั้งหมดของเราผ่านหมดแล้ว ที่สำเร็จลุล่วงและตรวจรับเสร็จเรียบร้อยแล้วคือโครงส่งเสริมการใช้หลอดประหยัดไฟ อีก2โครงเรากำลังจะดำเนินการต่อของปี 55
ครับผม นี่แหละครับโครงการที่ทาง ผู้นำชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉางเรานะครับชุมชนย่อยที่ 25 ชุมชนเทพจินดานะครับได้นำเสนอผ่านกองทุนรอบโรงไฟฟ้าแล้วก็ได้รับอนุมัติมาทั้งสิ้น3โครงการด้วยกันแต่โครงการแรกนะครับที่ ทำไปเสร็จลุล่วงเรียบร้อยแล้วก็คือโครงการ ประหยัดไฟนะครับหลอด LED อย่างที่คุณกำไลจันสิงห์นะครับได้ ชี้แจงให้กับพ่อแม่พี่น้องชุมชนได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นโครงการที่ ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณกำไล
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ ผลตอบรับนะครับผลตอบรับจาก พ่อแม่พี่น้องภายในชุมชนเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับเหรอ ในฐานะที่เราเป็นคนดำเนินงานนะ เราก็จะ พูดเหมือนเข้าข้างตัวเองเนาะว่าดีให้สัมภาษณ์ประชาชนของเราในพื้นที่ดีกว่าไหมว่าเป็นยังไง
ครับยินดีครับในที่นี้นะครับที่เรานั่งอยู่ณขณะนี้เราไม่ได้มีแค่ผู้นำชุมชนที่ทำแผน นำเสนอ กองทุนรอบโรงไฟฟ้านะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนย่อยที่ 25 นะครับสวัสดีครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทางผู้นำชุมชนของชุมชนย่อยที่ 25 นะครับได้ เสนอแผนแล้วก็ แผนนั้นได้รับอนุมัติมาสู่ท้องถิ่นของเรานะฮะเป็นโครงการหลอดประหยัดไฟ LED นะครับในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกได้เลยว่าเมื่อก่อนน่ะมันมืดมืดแล้วก็มี รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยของคนที่เขาสัญจรไปมาเลยแต่วันเนี้ยมันก็ ตั้งแต่ติดหลอดไฟเนี่ยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยแล้วยิ่งมืดก็ยิ่งสว่างเลยมันทำให้เห็นถึงว่า ชุมชนเนี่ยเขาได้พัฒนาให้เราจริงๆเลยเขาจริงใจมากเลยที่จะนำแสงสว่างมาสู่เราแล้วก็ มีความสุขมากค่ะ กับ ชุมชนนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างครับที่ทางผู้นำชุมชนย่อยที่ 25 เทศบาลเมืองบ้านฉางเราได้รณรงค์ในการใช้หลอดไฟ LED และติดตั้งอยู่บนเสาไฟในขณะนี้ครับ
ดีมากเลยค่ะ
ครับ
สว่างไสวแจ่มไปหมดเลยทั้งถนนโน่นเลยค่ะ
ลดอาชญากรรมด้วย
จ้า
ใช่
โอ้สว่างเมื่อก่อนเนี่ยมืดสลัวสลัว
ครับ แล้วก็
นี่
มีอะไรฝากถึง ชุมชนนี้ไหมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ที่ ทำให้แสงสว่างดีค่ะ
ครับแล้วก็ขายดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับที่ทางชุมชนย่อยที่ 25 เทพจินดาได้ติดไฟส่องสว่างให้กับ ชุมชนแห่งนี้ครับ
ก็สว่างกว่าเก่าเยอะอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนมันจะมืด
ครับ
แถวนี้มันจะมืดไปหมดเลย
ครับลดอาชญากรรมด้วย
ใช่
ครับ
ดีดีดีกว่าเก่าเยอะเลยอะค่ะ
ครับ
ก่อนนี้มืดแล้วรถก็วิ่งตรงนี้ทางมันจะแคบไง รถมันวิ่งแล้วมันชอบชนกันเยอะตรงเนี้ย
เป็นไงบ้างครับที่
สว่างไสวดี
ครับลดอาชญากรรม
ค่ะ ลดอาชญากรรมเรื่องรถข้างทางที่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ครับแล้วก็
แล้วก็มองดูมันคึกคืนขึ้น
ครับเมื่อก่อนมืดด้วย
ไม่เงียบมันไม่เงียบเหมือนแบบมืดเหมือนมืดมืดแบบไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ดีอ่ะว่าโอเคตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มีอะไรฝากถึงผู้นำชุมชนที่นำงบประมาณมาให้พ่อแม่พี่น้องชุมชนเทพจินดาไหมครับ
ก็ขอให้พัฒนาดีๆยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
รู้สึกอ๋อรู้สึกก็ดีค่ะเวลามาเดินตอนกลางคืนเดินอ่ะมันก็เลยสว่างมันไม่มืดค่ะค่ะ
อยากฝาก อะไรถึงผู้นำชุมชน ย่อยที่ 25 ที่นำงบประมาณมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชุมชนในชุมชนนี้ไหมครับ
อ๋อขอขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องชุมชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนย่อยที่ 25 เทพจินดานะครับก็เป็น คนพื้นเพของ บ้านฉางของเรานะฮะก็มีความภูมิใจนะครับมีความดีใจที่ทางผู้นำชุมชนย่อยของที่ 25 ได้ทำเสนอแผนโครงการดีๆมาให้กับทางชุมชนของเรานะครับเป็นแสงสว่างที่ สว่างทีเดียวนะครับคุณกำไร
ใช่ค่ะเมื่อหลอดเดิมของเราเนี่ยเราใช้หลอดกลมเนี่ยมัน250วัตต์ ที่เราเปลี่ยนขึ้นไปเนี่ยมันประมาณ90ถึง110วัตต์เองค่ะ
ครับ
คือเป็นการลดการใช้พลังงานนะ
ครับ
การสิ้นเปลืองของเรา
ครับ
ถามได้ประโยชน์เนี่ยได้แสงสว่างมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะเสร็จแล้วจุดประสงค์ของเราเนี่ยเข้าเลยไหม
ครับได้เลยครับ
<laughs> จุดประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการลดอาชญากรในพื้นที่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าณปัจจุบันเราคิดว่า เราจะไม่มองย้อนหลังในเทศบาลของเรานะ
ใช่ครับ
เราจะเดินมองไปข้างหน้า5 ปี 10 ปีเนี่ยเราต้องการความเจริญสู่ท้องถิ่นเพื่ออะไรเพื่อสู่สังคมที่น่าอยู่
ครับ
นะในฐานะที่บ้านฉางเป็นเมืองที่พักอาศัย
ถูกต้องครับ
เราสมควรที่ จะทำอะไรให้มันบ้านเรามันน่าอยู่นะเป็นสังคมที่น่าอยู่ค่ะ
ใช่ครับ เป็นคำถามที่ โดนใจผมมากเลยนะครับ อย่างที่ผมได้นำเสนอข่าวสารของชุมชนเทศบาลเมืองบ้านฉางเรานะครับ ชุมชนเทศบาลเมืองบ้านฉางเราเป็นชุมชนที่พักอาศัยนะครับ เป็นชุมชนที่ อยู่ใกล้กับภาคอุตสาหกรรมนะครับ เราทั้งภาค ชุมชนและภาคอุตสาหกรรมควรที่จะนะครับ เดินควบคู่ไปถูกต้องไหมครับคุณกำไร
ถูกต้องค่ะคือ เราจะปล่อยให้อุตสาหกรรมเนี่ยเจริญอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เราฐานะในประชาชนในพื้นที่นะ
ครับ
อุตสาหกรรมต้องเข้ามาช่วยอุดหนุ
ครับใช่ครับ
นภาคประชาชนให้เจริญก้าวเจริญไปพร้อมๆกัน
พร้อมๆกันนะครับเพราะว่า
นะถูก
เขต บ้านเรานะครับพูดง่ายๆว่าบ้านเรานะครับเราก็เกิดนะครับแล้วก็โตที่นี่นะครับเราเกิดมาก่อนที่ภาคอุตสาหกรรมจะเข้ามาในพื้นที่ถูกต้องไหมครับ
เรา ใช่ใช่เออ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว ยังไงแล้วนะครับ ผมก็ฝากถึงภาคอุตสาหกรรมนะครับเราต้องเดินควบคู่ไปพร้อมกันนะครับ
ต้องเจริญไปด้วยกันไม่ใช่ว่าคุณได้ผลประโยชน์แน่นอนนะถ้าคุณเปิดกิจการมาคุณบอกขาดทุนน่ะ
ครับ
ไม่มีประชาชนคนไหนเชื่อคุณหรอก
เป็นไปไม่ได้ ครับ
คุณจริงใจกับประชาชนแค่ไหนล่ะ
ครับ
ที่จะ ช่วยกันให้เจริญไปด้วยกันและในด้านไหนล่ะกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วของประชาชน
ครับ ครับ ในส่วนของงบประมาณกองทุนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นงบประมาณที่ทาง ภาคอุตสาหกรรมนะครับเป็นงบประมาณที่ทางโรงงานที่ผลิตกระแสไฟนะครับก็ได้เก็บภาษีจากปล่องนะครับโรงงานแล้วก็นำกลับมาย้อนกลับมาสู่ภาคชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์สูงสุดในงบประมาณแรกที่ทางชุมชนย่อยที่25ได้ทำผ่านพ้นไป อาทิเช่นหลอดไฟ LED ที่ผ่านมาเป็นงบประมาณปี55 ใช่ไหมครับแล้วก็ในงบประมาณปีต่อไปปี 2556 นี้ทางชุมชนย่อยที่ 25 นี้ได้มองโครงการอะไรไว้บ้างหรือเปล่าครับ
คือในฐานะที่เป็นคพลตนะเป็นคณะกรรมการพื้นที่รอบตำบลเนี่ย
ครับ
เรามองไม่เยอะ
ครับ
แต่ไอ้ที่เรามองเนี่ยมันจะตรงกับประชาชนมองไหม
ครับ
นะ
ครับ
คือเราพูดได้เนี่ยเราพูดได้หลายอย่างเลยแต่ประชาชนจะมองตรงกับเราไหมเพราะของเรามันต้องผ่านการประชาคม
ครับ ใช่ ใช่
มันจะเห็นกับคณะกรรมการคนเดียวอ่ะไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องมันต้องเห็นกับประชาชนส่วนมากในชุมชนว่า
ไม่ถูกต้องครับ
วิสัยทัศน์ของชุมชนเราหรือยุทธศาสตร์ของชุมชนเราเนี่ยเราจะก้าวไปในทิศทางใดเราต้องการให้ชุมชนของเราไปในทิศทางใดซึ่งวันประชาคมคุณต้องมาดู
ใช่นี่แหละครับสิ่งดีๆที่ทางผู้นำชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉางเรานะครับได้ จัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉางเราท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการชุมชนย่อยเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับชุมชนย่อยที่25นะครับ เทพจินดานะครับธวนวัฒน์ถ่ายภาพเมธานีโด่งดังรายงานและขอขอบคุณนะครับผู้นำชุมชนทั้ง3ท่านมาณที่นี้ขอบคุณครับ